ฉันขอขอบคุณเช้าวันใหม่ที่แสนมหัศจรรย์ของฉัน ฉันรู้สึกยินดีกับวันใหม่ที่สดใส ขอบคุณลมหายใจของฉัน ที่ฉันมีสติ สัมปชัญญะอุดมสมบูรณ์ ขอบคุณจมูกของฉัน ที่รับแต่กลิ่นสิ่งแห่งความสุข ฉันอุดมสมบูรณ์ชีวิตของฉัน เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ขอบคุณปากของฉัน ที่มีเมตตามหานิยม มีเสน่ห์พูดแต่สิ่งดีๆ พูดจานำพาชีวิตเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณใบหน้าของฉัน ที่เด้งเด็กเหลือเกิน ขอบคุณเส้นเสียงของฉัน ที่ทำให้ฉันมีเสียงอันทรงพลัง มีเมตตามหานิยม เสียงอันไพเราะที่ใครๆได้ยิน เสียงของฉัน หลงรักฉัน และนำเงินมากมายมหาศาลมาให้ฉันทุกวันทุกเวลา ขอบคุณที่ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณอวัยวะทุกส่วนของร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างเป็นระบบสมดุลกันเป็นอย่างดี ขอบคุณสมองอัจฉริยะของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ขอบคุณตาของฉันที่มองเห็นใกล้ไกลชัดเจน ดวงตาของฉันได้มองเห็นแต่สิ่งดีๆและโอกาสดีๆ ขอบคุณหูทั้งสองข้างของฉันที่ได้รับเสียงที่ชัดเจนทั้งภายในและภายนอก ขอบคุณแขนและมือของฉันทั้งสองข้างที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอบคุณหัวใจที่แข็งแรงของฉันที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายได้เป็นอย่างดี มีประสิทธิภาพและทรงพลัง หลอดเลือดของฉันทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ต่อมน้ำเหลืองของฉันและอวัยวะภายในของฉันสมบูรณ์แบบและทำงานได้อย่างสมดุล ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ที่ทำงานได้อย่างง่ายดาย ยอดเยี่ยม รวมทั้งระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณอวัยวะทั้งหมด ทุกๆส่วนในร่างกายของฉัน ตั้งแต่หัวจรดเท้า ทุกๆส่วนของร่างกายของฉัน แข็งแรงอยู่เสมอ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ อวัยวะของฉันมีพลังไร้ขีดจำกัด ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ทรงพลัง และมีภูมิปัญญาอันทรงพลังที่จะซ่อมแซมและเจริญเติบโตเป็นอย่างดี ทำงานได้อย่างสมดุลมากๆ พร้อมกับขอบคุณธาตุทุกธาตุในร่างกายของฉัน ที่ทำให้ฉันสมดุลในร่างกายแห่งธาตุทุกส่วนในร่างกายของฉัน ขอบคุณกระดูกที่แข็งแรงของฉัน และมีน้ำไหลลื่นเต็มไปหมดในข้อต่อทุกๆส่วน ขอบคุณชีวิตของฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาด สะดวกสบายของฉัน ขอบคุณโทรศัพท์มือถือของฉัน ขอบคุณโน้ตบุ๊ก ขอบคุณน้ำประปา ขอบคุณไฟฟ้าและห้องที่ทำให้ฉันสะดวกสบาย ฉันได้รับความโชคดีทุกๆเช้า ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตของฉัน ที่ทำให้ฉันมีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดี ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์และไร้ขีดจำกัดแห่งความมั่งคั่ง ขอบคุณฉันเป็นคนที่โชคดีและมั่งคั่งเหลือเกิน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนเกื้อกูลฉันในเรื่องความอุดมสมบูรณ์แห่งพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณเงินมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉัน จากทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่ทำให้ฉันได้ทำงานได้อย่างสำเร็จและราบรื่นทุกๆวัน ขอบคุณธุรกิจการงานของฉัน ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวย ฐานะของฉันเติบโตมั่งคั่งทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีอาชีพมหัศจรรย์ที่ทำให้ฉันมีความสุขไปกับตัวฉัน ครอบครัว และคนที่ฉันรัก และอาชีพของฉันยังส่งคุณค่าให้กับผู้คน ขอบคุณอาหารที่ฉันได้กินจากพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณอาหารที่ดูแลฉันด้วยความรัก ความเมตตาในทุกๆวันที่ทำให้ฉันมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง มีสุขภาพดี ขอบคุณพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจให้ชีวิตของฉันเป็นประโยชน์แก่โลกมนุษย์ได้อีกมากมาย ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่เอื้อและสนับสนุนให้ผู้คนมีชีวิตมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ขอบคุณผู้คนมากมายที่ปรารถนาดีต่อฉัน และขอบคุณความโชคดีที่ฉัน ที่ฉันได้รับมาราวปาฏิหาริย์ ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่อุ้มชูเลี้ยงดูมาอย่างดี ขอบพระคุณผู้มีอุปการะคุณของฉัน ขอบคุณคนรักของฉัน ขอบคุณเพื่อนของฉัน ขอบคุณครูบาอาจารย์ของฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคน ขอบคุณสัตว์โลกทั้งหลาย ขอบคุณทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย ขอบคุณอินเทอร์เน็ต ขอบคุณโลกกว้างที่ทำให้ฉันได้เรียนรู้อย่างไร้ขีดจำกัด ขอบคุณความรักที่ฉันบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมาและตลอดไป ขอบคุณตัวเองที่ยืนหยัดมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่มีจิตวิญญาณของผู้ให้และผู้รับที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรแต่สิ่งดีๆที่สุดมาให้กับฉันทุกๆวัน ขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฉันมาบนโลกใบนี้ ขอบคุณสามีและภรรยาและลูกที่น่ารักของฉันที่ทำให้ฉันมีความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยม ขอบคุณที่ดูแลเอาใจใส่ฉันในทุกๆเรื่องเป็นอย่างดี ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นเด็กดีและเรียนหนังสือเก่งมากๆ ขอบคุณลูกของฉันที่เป็นบุคคลที่ตื่นรู้ มีสุขภาพแข็งแรง และมีความเป็นอัจฉริยะ ความสุภาพอ่อนโยน เป็นเด็กดี ชาญฉลาด ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะใส่ใจฉันตลอดเวลา ขอบคุณโทรศัพท์ที่ทำให้ฉันได้สื่อสารกับผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วจักรวาลที่อยู่เคียงข้างฉัน สนับสนุนฉัน ให้ฉันมีแต่ความโชคดี ให้ฉันมีแต่ความสุข ขอบคุณคอมพิวเตอร์และมือถือที่ทำให้ฉันได้ทำงานอันล้ำค่าและเป็นประโยชน์ต่อผู้คนบนโลกใบนี้ ขอบคุณแอร์ พัดลม โคมไฟของฉัน ที่เธอต่างสนับสนุนให้ฉันมีความมั่งคั่งเหลือเฟือ และมีช่วงเวลาในการทำงานที่มีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณงานของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุขและคุณภาพชีวิตที่ดี มีความมั่งคั่งเหลือเฟืออันยอดเยี่ยม ขอบคุณงานที่ฉันทำ ทำให้ชีวิตฉันมีความเจริญรุ่งเรืองทุกๆวัน งานของฉันเป็นงานที่ยอดเยี่ยม นอกจากจะทำให้ชีวิตของฉันมีความหมายแล้ว ฉันยังมีความมั่งคั่งจากงานนี้ ฉันรักงานของฉัน เพราะงานของฉันได้ส่งต่อความรู้ดีๆ สิ่งดีๆ สินค้าและบริการที่ดีต่อผู้คนมากมาย งานของฉันทำให้ชีวิตมนุษย์อีกหลายพันล้านคนโชคดีทั้งด้านการเงินและการใช้ชีวิต ความสัมพันธ์ สินค้าของฉันยอดเยี่ยม ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันที่ทำให้ผู้คนมีความสุข ความเจริญไปกับฉัน เช่นเดียวกัน ขอบคุณลมหายใจของฉันเป็นที่สุด ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่มีความหมายและมีความหมายกับผู้อื่นเช่นเดียวกัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันมีใช้อย่างไม่จำกัด และอุดมสมบูรณ์ในทุกๆวัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่จักรวาลส่งมาให้ฉันอย่างมากมายมหาศาลทุกวัน ขอบคุณข่าวดีทางด้านการเงินที่ทำให้ฉันได้รับข่าวดีทุกๆเช้าจรดค่ำ ขอบคุณที่หัวใจของฉันยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นและความตั้งใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเองและมุ่งมั่นตั้งใจ ขอบคุณที่ฉันเคารพตัวเองอย่างตั้งใจที่สุด ขอบคุณที่หัวใจของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่บริสุทธิ์และซื่อสัตย์สวยงาม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับแต่สิ่งดีๆเสมอมา ขอบคุณบ้านของฉัน ที่พักของฉัน ห้องนอนของฉัน ที่ทำให้ฉันมีอาณาจักร ที่ทำให้ฉันผลิตเงินล้านได้ในทุกๆวัน ขอบคุณอาหารที่หล่อเลี้ยงชีวิตฉัน ทำให้ฉันมีความสุข มีพลังงานสูง และเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับอาหารที่ดีต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายของฉันมีภูมิคุ้มกันที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณวันนี้ที่ฉันได้รับโชคดีจากจักรวาล ขอบคุณที่ฉันมีรอยยิ้มตั้งแต่เช้าจรดเย็น ขอบคุณหนังสือทุกเล่มที่ฉันได้อ่าน ทำให้ฉันได้รับความรู้อย่างมากมายมหาศาล ขอบคุณเสื้อผ้ารองเท้า ที่ใส่แล้วแสนสบายของฉัน ขอบคุณหัวใจที่แข็งแกร่งของฉัน ฉันมีพลังงานดุจพระเจ้า ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ฉันมีสมองธุรกิจพันล้าน สมองพันล้านของฉันมีไอเดียอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รายรอบตัวฉัน มันเป็นสิ่งวิเศษและมหัศจรรย์ที่สุดที่ทำให้ชีวิตฉันมีความหมาย ขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้ค้นพบ จิตวิญญาณในตัวฉัน มันมีค่าอันแสนวิเศษ ขอบคุณที่ฉันได้เชื่อมต่อกับจักรวาล ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ขอบคุณ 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 ขอบคุณเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก และห่วงใยฉันเสมอ ขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่ม ของฉันที่รักฉัน ขอบคุณหัวหน้างาน หัวหน้าฝ่ายที่เมตตาเอ็นดูฉัน ขอบคุณที่ฉันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งดีๆ มองโลกในแง่ดี มีทัศนคติที่ดี มีมุมมองที่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวกอยู่เสมอ ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆมาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ขอบคุณชีวิตของฉันที่มีแต่ความสุข สนุกสนาน ขอบคุณชีวิตของฉันที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้รับแต่ความโชคดี ขอบคุณห้องน้ำที่สะอาดสะดวกสบายของฉัน ขอบคุณไฟฟ้าที่ฉันได้ใช้ในบ้านของฉัน ขอบคุณน้ำประปาที่ทำให้ฉันสะดวกในการชำระล้างร่างกาย ฉันได้รับความโชคดี ทุกๆเช้าขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในชีวิตของฉัน ตั้งแต่ฉันตื่นขึ้นมา ตลอดทั้งวัน ที่ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวัน ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์และไร้ขีดจำกัดแห่งความมั่งคั่ง ขอบคุณฉันเป็นคนที่โชคดีที่สุดและมั่งคั่งเหลือเกิน ขอบคุณจักรวาลที่สนับสนุนเกื้อกูลฉันในเรื่องความอุดมสมบูรณ์แห่งพลังงานที่มองเห็นและมองไม่เห็น ขอบคุณเงินมากมายที่หลั่งไหลเข้ามาหาฉันจากทุกทิศทุกทาง ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่ทำให้ฉันทำงานได้อย่างสำเร็จลุล่วงราบรื่นในทุกๆวัน ทุกๆเช้า ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ฐานะของฉันเติบโตมั่งคั่งขึ้นทุกวัน ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่ทำให้ฉันได้เกิดมาและและเลี้ยงดูฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณพ่อแม่ของฉันที่พูดจาไพเราะและรักฉันดูแลฉันมาตลอดทั้งชีวิต ขอบคุณทุกๆคนในชีวิตที่คอยช่วยเหลือฉันเกื้อกูลฉันทุกๆอย่าง ขอบคุณ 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 ขอบคุณชีวิตฉัน ฉันชาญฉลาดเหนือมนุษย์ เพราะฉันมีพลังเหนือขีดจำกัดจากจักรวาล ขอบคุณทุกๆวันที่ฉันได้รับความรักและเมตตาจากจักรวาล ทุกลมหายใจและทุกย่างก้าวของฉันมีแต่ความสำเร็จ ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความเหลือเฟือเกื้อกูลฉันในทุกๆวันของฉันมีแต่ความสุข โลกและจักรวาลจึงส่งความมั่งคั่งเหลือเฟือให้กับฉันเช่นกัน ขอบคุณในทุกๆวันที่ฉันได้ทำในสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองและผู้คน ขอบคุณจิตวิญญาณของฉันที่ใช้ชีวิตอยู่ในวันที่อุดมสมบูรณ์แห่งความมั่งคั่งแห่งจักรวาล ขอบคุณที่ฉันได้สัมผัสความรัก ความเมตตาจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียในทุกๆเช้า ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้ฉันอยู่ในร่องน้ำแห่งความสำเร็จ อยู่ในสภาวะกิจแห่งจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ แห่งความเป็นมนุษยชาติที่มีความหมายต่อชีวิตมนุษย์และมีพรสวรรค์อันยิ่งใหญ่ เหนือมนุษย์ทั่วไป ขอบคุณศักยภาพของฉันในทุกๆด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ความสัมพันธ์ และอื่นๆ ฉันมีสภาวะเบิกบาน สดใสตลอดทั้งวัน ฉันขอบคุณตัวเองที่ฉันสำนึกรู้คุณในชีวิตของฉัน ขอบคุณทุกลมหายใจของฉัน ขอบคุณทุกการลงมือทำ ขอบคุณ ฉันได้พิสูจน์แล้วว่าฉันคู่ควรกับความสำเร็จอย่างมหาศาล ทรัพย์ในดินปรากฏ ทรัพย์ในน้ำปรากฏทุกๆวัน ทรัพย์ในอากาศปรากฏทุกๆวัน ทรัพย์ในจักรวาลปรากฏทุกๆวัน ขอบคุณที่ฉันมองโลกในแง่ดี ขอบคุณตัวเองที่คิดบวก ขอบคุณตัวเองที่ไปต่ออยู่เสมอ ไม่ว่าจะเจออะไร ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากๆ ที่ผ่านสถานการณ์ต่างๆ มาจนทุกวันนี้ ขอบคุณตัวเองที่รักษาอารมณ์ได้อย่างดีเยี่ยม ฉันเป็นเจ้านายของอารมณ์ ฉันเป็นเจ้านายของเงินของฉัน ฉันเป็นเจ้านายของชีวิตที่มีความสุข ฉันเป็นคนที่มีความพิเศษที่สุดในทุกๆด้าน ทุกๆวันคือปาฏิหาริย์ของฉัน ขอบคุณเช้านี้ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว อย่างปาฏิหาริย์ ขอบคุณเช้านี้ ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ทุกวินาทีทุกๆวัน ตลอดเวลา ฉันใส่ใจและรักศรัทธาเงินของฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเป็นคุณค่าของเงินทุกบาท ทุกสตางค์ ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้าโอนมา ขอบคุณเงินทุกสกุลที่เข้ามาในบัญชีของฉัน ทุกๆวัน ขอบคุณลูกค้าที่รักและชอบสินค้าของฉัน และบริการของฉัน ขอบคุณความเกื้อกูลของทุกๆคนที่มีกับฉัน ขอบคุณตัวเองที่มีวันนี้ ที่ยืนหยัดอยู่ได้จนทุกวันนี้ด้วยความเข้มแข็ง ขอบคุณวันนี้ที่ฉันขายดีมากๆ ขอบคุณลูกค้าที่ซื้อซ้ำซื้อเพิ่มตลอดเวลา ขอบคุณที่ฉันโชคดีที่สุด ที่วันนี้มีเงินเข้าบัญชีของฉัน ขอบคุณสินค้าและบริการของฉัน ที่ทำให้ลูกค้าพอใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่าง อย่างเต็มที่เต็มกำลังในทุกๆวัน ในทุกๆด้าน ขอบคุณเงินมากมายมหาศาล หลั่งไหลเข้าบัญชีของฉัน ขอบคุณทุกช่องทางที่ทำให้ฉันเติบโตมีรายได้มากมาย ขอบคุณที่ฉันได้ให้คุณค่าแก่ตัวเองและผู้คน ฉันโชคดีที่มีอิสรภาพทางการเงินและเวลา ฉันโชคดีที่คู่ควรกับเงิน มากมายมหาศาลนี้ ขอบคุณเงินที่มีอยู่ในบัญชีของฉัน ที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณความมั่งคั่งร่ำรวยของฉัน ที่จักรวาลจัดสรรมาให้ เพราะฉันคู่ควรแล้วที่จะได้รับ เพราะฉันทำสิ่งที่ดีๆให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณที่ฉันยังยืนหยัดมาได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ขอบคุณสุขภาพของฉัน และทั้งทางด้านจิตใจและร่างกายของฉัน ทำงานได้อย่างเป็นระบบ ขอบคุณสมองเงินล้านของฉัน ขอบคุณดวงตาของฉันที่มองเห็นชัดเจน ขอบคุณใบหูของฉัน ที่ได้ยินเสียงชัดเจน ขอบคุณฟันของฉันที่แข็งแรงบดเคี้ยวอาหารได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณใบหน้าอ่อนเยาว์ของฉัน ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งดีๆ ปากของฉันเป็นวาจาประกาศสิทธิ์ คำพูดของฉันดึงดูดโอกาสดีๆ ฉันขอขอบคุณกล่องเสียงของฉันและเส้นเสียงของฉันที่มีประสิทธิภาพ เส้นเสียงของฉันดึงดูดผู้คนมาซื้อสินค้าของฉันอย่างมากมาย ซื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่ำรวยมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฉันมีวันนี้ เช้านี้เป็นวันที่ฉันมีความสุข เป็นวันที่ฉันมีสุขภาพแข็งแรง เป็นวันที่ฉันมีสมองอันปลอดโปร่ง ปราดเปรื่อง และเป็นวันที่ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ เช้าวันนี้ขอบคุณที่ตัวเองไปต่อเสมอ ขอบคุณที่ฉันใช้ชีวิตในทุกๆวัน ในทุกๆเช้าอย่างมีความสุข และฉันได้รับเงินล้านโอนเข้าบัญชี ทุกๆอย่างสบายๆ วันนี้มีแต่ความรื่นไหล ตั้งแต่เช้าวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณจักรวาลที่ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้กับชีวิตของฉัน ขอบคุณชีวิตที่มีความหมาย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ